น้องมาแล้ว
Oh, it's long.
อ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้วันออดิชั่นมิสไทยแลนด์หลังจากที่หายไป4 ปี วัน
รู้สึก ตื้นตันรู้สึกตื่นเต้น
เออ
ตอนแรกอะยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น
ได้
แต่พอตั้งแต่วันอ่อดิชั่นจนถึงตอนเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าหุยมาแล้วอะ
ใช จร
โอ้ยมา
เรารอ
ิง
แล้ว
มา4 ปีแล้วรู้สึกดีใจมากค่ะ ดีใจที่มีน้องแล้ว
ใช่ มันแบบรู้สึกแบบ finally แล้วก็รู้สึกดีใจสำหรับน้องๆด้วย
อืม
คือแบบ
ใช่ค่ะ
มันเป็น feeling ที่แบบ เหมือนตอนที่เราประกวดอะเรารู้สึกแบบตื่นเต้น
อืม
แล้วก็การที่เข้ารอบมันเป็นเหมือนแบบ moment ในชีวิตที่มันเป็นค่อนข้าง moment ที่ใหญ่ แล้วก็ดีใจสำหรับน้องๆด้วย
ใช่
ไม่แล้วในส่วนบริบทของเวที Miss Thailand World
ค่ะ
อยากจะให้พูดถึงหน่อยว่า น้องๆที่จะแบบได้มงหรือว่าจะแบบไปต่อกับกองได้อยากจะต้องแบบมีโครงการหรือว่าจะต้องเป็นคนแบบไหนครับ
อือหือ อืม
จริงๆแล้วต่อ 20 คนที่เข้ารอบมาโครงการเราก็ค่อนข้างคัดกันเรียบร้อยแล้วโครงการน้องๆทุกคนค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ
อืม อืม
สิ่งสำคัญที่เราจะดูต่อจากนี้คือ attitude passion ต่างๆ
อือหือ
แล้วก็ความเป็น empower ที่ตรงกับธีมนี้ คือผู้หญิงยุคใหม่ที่
อืม
กล้าที่จะพูด กล้าที่จะทำ กล้าที่จะขับเคลื่อนสังคม
อืม
เพื่ออยากให้สังคมของโลกแล้วก็โลกของเราเปลี่ยนแปลง
อืม
ขอเพิ่มอีกอย่างคือ
อันเนี้ย
self sustaining ด้วย ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้รอดให้ได้
อ่ะใช่ ใช่ใช่ต้องมีความรับผิดชอบเพราะว่ายังไงพอไปที่อินเดียก็ต้องไปอยู่คนเดียว
<chuckles> ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วแบบนี้พอจะมี
ใช่
trick อะไรแบบแนะนำรุ่นน้องเรียกว่ารุ่นน้องได้ป่ะมีอะไรรุ่นแนะนำรุ่นน้องได้บ้างไหม
เออ
สำหรับเราเราแนะนำว่าให้ enjoy ในทุกๆวันทำทุกๆวันให้เต็มที่เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็
ใช่
ในช่วงเวลาที่อยู่กองกับเพื่อนๆเรามองว่าเป็นประโยชน์มากนะสำหรับเกสอะเรา improve ได้ทุกวัน
อืม ใช่
ดูเพื่อนๆคุยกันมากให้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืมอืม
improve ในแต่ละวันดูแฟนนางงามคอมเมนต์ว่าเป็นยังไงบ้างดูหน้างานว่าเราทำยังไงบ้างอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่
อืม อืม
เพราะว่าปี
สามารถ improve คนได้
ใช่เพราะว่าปีนี้มิสไทยแลนด์กลับมาประกวดแต่แฟนนางงามก็ยังแบบให้การตอบรับดีมากๆแบบดี
อืมอืม
ค่ะ
มากๆ
อืม
ก็ต้อง
เลย
อืม
ขอบคุณแฟนนางงามด้วยที่ยังคอย support เราแล้วก็หวังว่าจะคอย
จริงจริงจริง ขอบคุณค่ะ
support น้องๆอีก 20 คน
เออ
ใช
ด้วยนะคะ
เพ่ราะหลายคนก็ยังรอน้องเกดอำลาตำแหน่ง
หนูก็
คือ
จริง
รอค่ะ <laughs> โอ้
หนูรอดูชุดอยู่เนี่ย
เอ
ย
<chuckles> ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
อ และหลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรที่สองคนนี้จะเข้ามาแบบ
อืม
ตามหรือว่ามาสอนน้องๆมีกิจกรรมอะไรอีกไหม
มีพวกกิจกรรม Fast Track ค่ะที่เราจะเข้ามาแบบมาช่วยดูช่วยอะไร
อืมใช่
แล้วก็หลังบ้านก็จะเป็นพวก Portrait อะไรอย่างงี้ที่อาจจะไลฟ์อยู่พรุ่งนี้ แล้วก็คอยมาช่วยดูแบบปรับบุคลิกอะไร
หลักๆเราคุยกันแล้วว่าเราจะเป็นพี่เลี้ยงที่ใจดีคอย support ใจน้องๆคอยแนะนำให้น้องๆแบบได้คำแนะนำที่เป็น
ใช่ positive จริง
good advice แล้วก็เอาไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
อืมอืมอืม
อยากให้แบบฝาก Miss Thailand World หน่อยครับ
ค่ะ ก็ฝากน้องๆด้วยแหละ คือแบบปีนี้น้องๆ fresh face เยอะ แล้วก็มีคนเจนเวทีเยอะ
ค่ะ
แต่ either way ก็อยากให้ทุกคนพยายามที่จะ support น้องๆ equally แล้วก็สามารถดูไลฟ์ผ่านเพจของ
อืม
Miss Thailand World ได้แล้วก็อย่าลืมโหวตให้น้องด้วย
ค่ะ
คือรักใครชอบใครก็อย่าลืมกดโหวตหมายเลขเขาแล้วกัน
ใช่ โหวตเป็นอะไรที่สำคัญมากค่ะเป็นการสร้างกำลังใจให้น้องๆ
จริง
สร้างกำลังใจให้น้องๆในแต่ละวัน ก็อยากจะฝากตรงนี้ด้วยสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ฝากถึงน้องๆ
อืม
20 คนก็ enjoy ค่ะ มีความสุขเพราะว่าพี่เกสกับพี่นิโคลินรู้สึกว่าเวที
จริง
Miss Thailand World เป็นประสบการณ์ที่มันมี คุณค่าแล้วมันหาไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยน้องๆ 20 คนได้เข้ามาแล้วก็ทำทุกๆวันให้เต็มที่ค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ